เริ่มครับ ก็มีนายจ้างมารับผมกับเพื่อนผม2 คนแล้วก็มีกัมพูชาครับอีก3 คนผมไม่รู้ว่าเขามีพาสปอร์ตหรือไม่มี นายจ้างมารับผมเห็นนายจ้างควักเงินให้ทางบริษัท นายจ้างรับผมไปอะครับ รับผมไป ว่าจะไปทำงานผมก็ถามเขาว่าพี่ผมสมัครเป็นพนักงานเสิร์ฟนะ นี่แหละเป็นพนักงานเสิร์ฟ แต่ตอนนั้นพวกผมก็17 18แล้ว กัมพูชาก็อายุไม่เยอะครับอายุรู้สึกจะน้อยกว่าผม เขาก็พาไปที่พักครับที่พักเขาจะเป็นทาวน์เฮาส์ ตอนนั้นก็ไปถึงก็ประมาณสัก 3-4 ทุ่มนั่นแหละเข้าไปถึงทาวน์เฮาส์เขาก็ซื้อข้าวให้คนละกล่องซื้อน้ำให้เข้าไปกินในทาวน์เฮาส์ เขาออกไปเขาล็อกกุญแจครับผมเข้าไปในนั้นเห็นคน ทาวน์เฮาส์มี2 ชั้น เห็นคนอยู่ในนั้นนะครับอีกประมาณ8 คนน่ะ นอนข้างล่างด้วยข้างบนด้วยครับ แต่ผมก็ ว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องมาขังพวกผมไว้ด้วยเขาล็อกกุญแจแต่วันนั้นผมไม่ได้ทำงานนะครับ ก็นอนคืนนั้นก็นอน ตื่นมาเขามาไขกุญแจปลุก ประมาณ ตี 3นะครับ ผมก็ถามว่าเอ้า เสิร์ฟอาหารทำไมไปเสิร์ฟตั้งแต่ ตี 3ตี 4แท้แต่ว่าร้านอาหารอะไรเปิดตี 3ตี 4เขาก็บอกผมว่าไปเสิร์ฟน้ำ ผมตอนที่เขาพามาผมยังไม่เห็นโรงงานจริงๆโรงงานเนี่ยเขาเป็นโรงงานผลิตน้ำ ส่งน้ำโพลาริสที่เป็นถังนะครับที่เป็นถังขาวๆอ่ะ แบกส่งตาม ห้างร้านต่างๆ ร้านค้าไหนสั่งเยอะสั่งเป็นร้อยสั่งเป็น200ก็พากันแบกจะมีรถหลายคัน ผมก็ว่า นะ แบกน้ำตามร้านอาหารนะครับแบกน้ำไปโพลิสส่งตามร้านส่งตามทั่วไปที่เขาสั่ง จะมีรถเป็น6 ล้ออยู่ประมาณ4 คันนะครับ ฝ่ายที่เติมน้ำก็เติม ฝ่ายที่แบกแต่ผมกับเพื่อนผม ไปอยู่เขาให้มาเป็นอยู่ฝ่ายเสิร์ฟน้ำผมก็ว่าเอ้ยนี่เราเป็นพนักงานเสิร์ฟมาเสิร์ฟน้ำแบกน้ำ เขาก็ซื้อข้าวให้กินคนละกล่อง พอบรรจุน้ำนะครับก็แบกน้ำขึ้นรถ เต็มคันรถนะครับ ไอเราก็จะหนีก็ไม่กล้าหนีเพราะว่าจะมีชายฉกรรจ์เขาอยู่คุมรถ ไปกับรถ ผมก็เพื่อคันนึงเนี่ยจะมีคนติดอยู่ในรถนะครับ5 คน อีก3คนน่ะเป็นทีมงานของเขา ผมกับเพื่อนผม2คนกับชื่อทานนะครับ ก็ไปแบกน้ำ วันนั้นแบกน้ำทั้งวันเลยแบกครับแบกน้ำโพลิสเนี่ย แบกขึ้นแล้วก็ไปส่งตามร้านค้าแล้วก็ไปส่งแบกลง จนหมดนะครับพอหมดปุ๊บก็กลับมาเอาใหม่แล้วแต่ว่าร้านค้าไหนสั่ง ก็มาเอาจากบางบัวทองแถวร่มเกล้าครับ บริษัทผลิตน้ำ ก็ไปส่งอย่างนั้นนะครับ ผมก็ทำมาพอเลิกเย็นมาเขาก็ซื้อข้าวมาให้กิน บังคับให้พวกผมเข้าไปนอนเลยเข้าไปนอนเสร็จก็ล็อกกุญแจอีก เป็นอยู่อย่างเงี้ยครับ ประมาณ 3-4 วันผมก็ขอเบิกเงินเขา ว่าเนี่ยผมทำงาน 3-4 วันแล้วผมขอเบิกเงิน ใช้ครับเพราะว่าผมไม่มีเงินใช้เลย เขาบอกว่าจะต้องใช้อะไรเพราะมีข้าว ให้กิน3 เวลา ด้วยที่ความ มันรู้สึกว่า เหมือนถูกกักขังอะครับผมก็เลยว่าวันที่ผมหนีมาครับเข้าวันที่6ผมรู้สึกว่ารู้สึกถูกขังนะครับวันที่ผมหนีมานะครับคือวันที่6วันที่6ที่ผมไปทำงาน เขาล็อกกุญแจเหมือนเดิมผมก็เลยชวนเพื่อนที่อยู่ในนั้นนะครับ ร่วมกันก็ประมาณ10 กว่าคนนั่นแหละทั้งชั้น1ชั้น2กัมพูชา คนไทยเราประมาณ 5-6 คนรวมผมด้วยนะ นอกนั้นกัมพูชาหมด แต่ กัมพูชาครับ หนีออกมากับผมคนไทย6 คนออกมาหมด กัมพูชาออกมาแค่3 คนนอกนั้นไม่กล้าออก บอกว่าเคยหนีแล้วหนีเขาไม่พ้น โดยวิธีหนีนะครับ ผมแอบ เอา ตอนที่ไปส่งน้ำเสิร์ฟน้ำอ่ะผมแอบเอาไขควงมา ผมงัดบานเกล็ดทาวน์เฮาส์นั้นเป็นบานเกล็ดผมแงะบานเกล็ดออกทีละประมาณ ดูต่อกะว่าให้เขาหลับอ่ะพวกคนคุมหลับอ่ะครับ พวกนายจ้างที่คุมครับที่ผลิตน้ำมันหลับ ผมก็แกะ บานเกล็ดอ่ะ ออกไปเกือบจะเต็มบานแหละครับแล้วก็พากัน มุดหนีมา กับกระเป๋าเสื้อผ้าคนละกระเป๋า หนีครับหนีก็คือมันมืดอ่ะมันเดินมันก็เดินมาตาม แล้วมันก็มีบังเอิญมีชาวบ้านน่ะเขาเห็นเขาก็โทรไปเหมือนกับว่าเขาก็ หรือว่าเขาแต่อาจจะมีโทรศัพท์บ้านแล้วมั้งเขาก็โทรบอกไอ้บริษัทนั้นแหละครับ ทีนี้ พวกชายฉกรรจ์นะครับเหมือนเดิมเลยพากัน ขับรถตามพวกผม พวกผมก็แยกกันวิ่งหนีครับเพราะเมื่อก่อนน่ะบางบัวทองอ่ะนาเยอะครับมันจะเป็นป่าข้าวป่าอะไรเยอะครับก็หนีไป ในป่าข้าวละครับมันมืดหนีไปทีแรกก็เดินตามข้างทางอ่ะแหละพอเห็นรถมารถตู้ไล่มาจอดปุ๊บพวกผมก็พากันวิ่ง วิ่งเข้า ในป่าไม่ใช่ป่าเป็นป่า เป็นนาครับนาที่เขามันกำลังขึ้นสูงๆที่เขากำลังจะเกี่ยวอ่ะ แต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนที่หนีออกมาด้วยกันอ่ะหนีได้หรือไม่ได้แต่ผมสองคนเพื่อนผมอ่ะที่ชื่อทานอ่ะหนีออกมาได้ครับ หนีออกมาได้ คืนนั้นนะครับ ก็นอนในป่านาเกือบทั้งคืนนะครับกว่าจะกล้าออกมาครับเกือบใกล้ๆสว่างถึงจะกล้าออกมาครับ